สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามน
ไปหน่อย จานตั้งไหนครับ
อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ตรงที่ปู่องค์ดำนะครับ นะครับ วันนี้มีการมอบธนูให้กับปู่องค์ดำ แล้วก็มีการมอบลูกแก้วให้กับแม่ย่ามณีจันทรานะครับ นี่ครับ จะทำพิธีถวายนะครับ โดยอาจารย์นอตตี้นะครับ จะทำพิธีถวายนี่นะครับ นี่ เข้าไปดู นี่นะครับ
ตรงนี้มันค่าฐาน ทางไหนนะ ไม่ตรงกลาง
ถวายหอกนะครับ
เดี๋ยวไอ้ย่างเลยคุณ นี่ได้ล่ะอย่าเข้าไปเลยเวลาติดตั้ง
เข้าเนอะเข้าเข้าซอกนะครับ เดี๋ยวตามมันมาเลย
อันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วครับ
ไม่ข้ามเหมือนเดิม
นี่ครับ
เลาะไงเลาะหาง
ลูกแก้ว
ตรงนี้มีร่องอยู่
ถวายให้กับแม่ย่ามณีจันทรานะครับ นี่ครับแม่ย่า ครับ
ไม่ได้เขา
ถวายหอกนะครับ กำลังจัดที่อยู่ มาดู
แม่นี่เออเออ ยกขามเลยเลยมันไปยัง
ยกยกขาด้วยค่ะยก
ยกขามเลย
โอ้ว่าแบบ
งานอยู่ต้องออก เนี่ยเที่ยง
ให้เล็งไปทางไหนคะอาจารย์
ยิงไปข้างหน้าเนี่ยครับ
เล็งไปทางหน้าเลยตั้ง
ใครจะเข้าไปติดพี่ออสวะ
พี่พี่เอาแขนเลยค่ะ
โอ้แขนเลยเนาะมันเริ่มติดตั้งอะไรเพื่อน
ใช่ค่ะแขวนแขวนแขวนตรงที่เขาทำไว้เนี่ยหันหันไป
อันนี้เอาออกรถบ่
เดี๋ยวนะ
เอาออกรถได้ หัวเด้อหัวแต่มีเด้อ
พี่พี่ต้องให้มัน
ถวายหอกปู่นะครับ
ไม่ใช่พี่ผิดค่ะธนูต้องตั้งขึ้นพยานอันนั้นหัวค่ำแล้วค่ะหัวค่ำแล้ว
เดี๋ยวเราไปดู เราจะติดตั้งธนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ตั้งขึ้นลักษณะยิงแบบนี้
นี้ป่ะ
ใช่ใช่เออ
นี้ป่ะ
อ่าไปแหลมเออ
บอ บอ
เอาหัวหัวพญานาคหันหน้าไปทางนู้น
ไม่ใช่ ไอ้หัวพญานาคขึ้นไหมตอนนี้เอาหัวขึ้นไหมนี่ไหม
ย้ายตำแหน่งนะครับ เอาไปชิดกับ ปู่องค์ดำนะครับ จะได้สวยงามขึ้นเพราะอยู่ใกล้
มันเกาะได้ไหมแต่แดดไม่รีบทำ
สวยงามมากเลยครับจุดนี้
พี่ ธนูธนูธนูต้องอยู่
นี่ครับ
ไอ้ทักไอ้ทักจัดการ
อ๋ออันนี้มามัดเดี๋ยว
เอาซ้าย
ธนู ของปู่องค์ดำนะครับ สวยงามมากครับ สวยงาม อาจารย์ก็จะทำพิธีถวายนะครับ อาจารย์นอตตี้ทำพิธีถวายธนูให้กับปู่องค์ดำนะครับ นี่คือธนู
เดี๋ยวเขาท่องน้ำกันเนาะ อ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก้าวตามกายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตันจา
เมตัง
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
สาธุเด้อปูเด้อไม่ได้ลูกน้ำธนู
สาธุ
มาให้ปูแต่ว่าที่จริงอ่ะลูกบนไว้ว่า อามือเลขเขาเขาเนี่ยจะได้ถวายธนูแต่นี่ลูกก็ถวายให้ปู ปูก็ให้เขาเด้อเขากับบ่เอาลูดเอาล่างก่อนเอาชุดเน้นของเขาก็จะมี สี่ สอง สี่ ห้า สอง ห้าแล้วก็สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สอง ห้าแล้วก็สี่ ศูนย์ สามตัวมีสี่ สอง ห้ากับสี่ สอง ศูนย์ ให้ปูเขาในชุดเน้นนี่เท่านั้น ลูกอะ ตั้งใจถวายธนูให้ปูแล้วก็ให้ปูให้โชคให้ลาภแก่ลูกศิษย์ เอฟ ซี ผู้ที่ศรัทธาปูทุกคนหอกก็มาแล้วธนูก็มาแล้วเด้ออาวุธประจำกายผ้าแดงนี่ให้ปูเวศ ลูกแก้วนั่นให้องค์ย่ามณีจันทร์เด้อมณีจันทาเด้อลูกแก้วสีชมพูแล้วก็ลูกก็บนต่อเลยทา อ่าเข้ามืออื่นนี่เข้าในชุดเด่นที่ลูกก้าวไปลูกสิถวายสอยไข่มุกเห็น ปูน้ำเด้อปูเด้อ มือนี้จักหน่อยก็สิลากลำโพงแก่บนส่วนแห่ใหญ่น่ะแห่ตะหนามอำเภอน่ะลูกก็สิไปกับทีมงานแล้วก็ลูกศิษย์ถ่ายอยู่ร้านกาแฟแห่มาร้านจอดรถคือเก่าเป็นของแนวหลังปีใหม่พุ่นละ ส่วนผลไม้กับบนแล้วผลไม้เก้าย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุด ถวายปูดำปูเวทองค์ยามณีจันท่าถ้าเขาสามตัวเพิ่มเป็นแปดเลยหรือเขาบนล่างก็เพิ่มเป็นแปดเลยเด้อปูเด้อให้ปูเมตตา ธนูมือนี่มาแล้วปูก็รับแล้วก็ เอาไปใส่เลยอาวุธประจำกายคู่บารมีให้ปูซอยให้ล่วงให้เมดหอกก็มาแล้วธนูก็มาแล้วลูกแก้วก็มาแล้วผ้าแดงก็มาแล้วมืออื่นขอล่างก่อน เอาล่างก่อนเด้อสี่ห้าสี่ศูนย์สี่สองตัวใดก็ได้เอาล่างก่อนแล้วก็เอาบนน้ำเด้อ เอาล่างก่อนแล้วเอาบนเอาล่างสี่ห้าบนสองสี่ศูนย์ก็ได้เด้อปูเด้อให้ปูเมตตาเด้อแล้วมื้อนี้ก็สิลากลำโพงแก้บนคือเก่าปูเอากันเก่าลูกไส้บัวแดงรับแขกให้มือนึงเอาเออเด้อปีใหม่เด้อเอา
สาธุสาธุธุเด้อ
ปูอยู่ว่าปูมาเฮ็ดจังซี่ แล้วมักใส่เด้มักแกล้งอาจารย์นอตตี้เนี่ยเอาจัดให้ปูใส่เลยว่าย่านเอาคนหลายๆนี่ล่ะอ่าเด้อปูเด้อปูมารับเอาเด้อสาธุ
สาธุครับ นี่นะครับคือธนูนะครับ
อุ้ยตะปูโอ้โห โไปแล้ววะ อู้ไม่เข้า
อืมไม่เข้า
เหนียวอู้ อู้เดี๋ยวเตะ
ตะปูมัน
อู้
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้า
บ่เขาเลือดยังไหลออกกว่านี้
อุ้ยไม่เข้าจริงอู้
โอ้
ไม่ดีไอเลือดออกไหม
บ่เข้า
พาไปโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่เลือดอาบครับอะ
ไม่มีไม่มีอู้
อุ้ย
อู้
เหยียบ
เดี๋ยว
อู้
ตะปู
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสี่ไหมนะตะปูนี่
เออ
อุ้ย
ตะปูมาจาก
ปูเจอ
เหยียบตะปูมาจากไหน
อุ้ยเจ้าคือหลบไว้เนี่ย
งอเลยอะตะปูอะ
โอ้อุดอยู่อุดอยู่ปูสอง
ใช้อาวุธเลย
พี่อ๋อวางยาไว้
พี่อ๋อทำไว้แน่นอน
เอ๊ะไอ้กล้าวางลูกพี่ปะนี่
ตัวเนี้ย
ตะปูซี่
เออตะปูซี
เออตะปูสี่
เออ
พุทธะจะฝูงทิโสธายุ
เห็นเสื้อเจ้านี่เอาไปไหนแล้วตะปูเนี่ย
ผมผมก็รู้จักแต่ตะปูสีนี่แหละ
เอาไปทำอะไร
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
นี่ครับ
เอาตะปูอีก
ดูนะครับ
เด้อมือเด้อปูเด้อ ที่จริงลูกบนไว้เนี่ยลูกขอ
อ่า ทั้งมาลัย
ถวายหอกครับ
มือเลขเขาลูกยังจะได้ถวายปูแต่ไม่ได้ลูกถวายปูแล้ว
นะครับ ถวายธนู
ถวายธนูถวายหอกถวายไปแล้วอันนี้ถวายธนูครับ
แล้วก็ลูกเฮ็ดให้ปูก่อนเลยให้ปูมอบให้ลูกมือของเขาอีกลูกถวายต่อยก็มือ
ถวายธนู
นี่แหละครับ เอาไปถ่ายรูป
ถวายธนูนะครับ
คนไทยหลุดเด้อ
นี่ ให้กับปู่องค์ดำนะครับโอ้โหอาวุธครบกายแล้วครับตอนนี้
สอบนี้ก่อน
ยิงเอาสามตัวตรงๆเลย
เอายิงแม่นๆเด้ออาจารย์
เป๊ะเลย <laughs> เออยิงเลยเป๊ะนะครับสามตัว
อืม
ถ่ายรูปไว้ตั้ง
ตรง
ครับ
<laughs> สามตัวตรงเลยนะครับ
อืม ยิงแม่นๆเด้ออาจารย์เด้อ
<laughs>
กล้องเลยสวนเขาอยู่ใส่ ว้าว เอาไปเฮ็ดปกไปเฮ็ดปก
<laughs> เอาไปทำปก
อ่าโอเคเขา
ครับ
ยิงปัง
ฟัง
สี่ห้า
อืมเจ้
เอ
เออ
้
ย
ย
ปังสองสี่ศูนย์
เอ
เอ้
เออ
๊
ยครับ
เอา นะครับลูกแก้วไปเอาผ้าแดงก่อนป่ะผ้าแดงเรา
อ่า นะครับได้เสร็จไปแล้วนะครับปู่องค์ดำ
เด้อสี่ห้าเด้อปูลางเอา
ถวาย
ต่อไปก็
ล้างก้อนเดียว
ธนู
จะเป็นลูกแก้วนะครับ
ถ้าบน บนเก่าอยู่
ปู่องค์ดำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าสามตัวนี่เอาใส่บน